เอาละครับก็มาต่อกับคลิป Minature Figure กันอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็เลือกทำเป็น Demogorgon นะครับ ก็เอามาเล่นคู่กันกับเอ็ดดี้มันสันแล้วก็ดัสตินเฮนเดอร์สันนะครับ ก็สเกลเนี่ย ผมพยายามทำให้มันดูมีแตกต่างนะ ก็คือตัว Demogorgon เนี่ยมันสูง 9 ฟุต ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็จะไซส์ประมาณนี้นะคะ นี่เอามาเล่นคู่กันได้นะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ ถือว่าปั้นยากใช้ได้เลยตรงหน้ามัน ถ้าดูไกลๆก็จะดูเหมือนนะฮะ แต่ถ้าเกิดดูใกล้ๆเนี่ย ดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ ส่วนเรื่องสีเนี่ย ที่เห็นมันดูสกปรกสกปรกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ผมตั้งใจให้มันดูสกปรกเพราะว่า อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ใน The Upside Down นะฮะ ผมวางแผนเอาไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะดูสกปรกสกปรกเลอะควันเลอะควันหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมีนี่อีกตัวหนึ่ง ซึ่งนี้ไม่เกี่ยวกับ Stranger Things นะ เป็นตัวที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ใครอยากดูคลิปรีวิวนี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะฮะ โอ้ เท่เลยใช่ไหมล่ะ เอามาเล่นคู่กันตอนนี้ก็มี 3 ตัวแล้ว ตัวต่อไปผมวางแผนไว้ว่าจะทำลูคัสนะฮะ เอามาเป็นเพื่อนกับคู่พวกนี้ แหม perfect แล้วถ้าเกิด ยอดไลค์ของคลิปพวกนี้เนี่ย ทะลุ 50 ไลค์นะครับ ผมจะทำ Mind Flayer หรือ Spider Monster สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่อยู่ในห้าง Star Court นะฮะ